ลายน้ำตรงนี้ สามารถเอาออกได้ง่ายๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาลายน้ำบนแอปพลิเคชัน KineMaster ออก อันดับแรกนะครับ ไปที่ Google Play Store นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า KineMaster นะครับ สะกดอย่างนี้นะครับ K I N นะครับ E M A S T E R นะครับผม หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สีส้มๆ มีตัว K อย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ อ่า พอเราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดแอปพลิเคชัน KineMaster ขึ้นมานะครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ คลิกลงไปเลยครับ จากนั้นเขาจะให้เราเลือกอัตราส่วนนะครับ จะมี สิบหกต่อเก้า เก้าต่อสิบหก แล้วก็ หนึ่งต่อหนึ่ง ให้เราเลือก หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับผม หนึ่งต่อหนึ่ง นะฮะ จากนั้นให้คลิกตรงนี้นะครับ มุมขวาบนนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ ทำตามผมนะครับ ทีละสเต็ปนะฮะ ค่อยๆทำปึ้ง จากนั้นนะครับ กดตรงสีแดงตรงกลางตรงนี้นะครับ จากนั้นเขาจะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะถ่ายเป็นภาพนิ่ง หรือจะถ่ายวิดีโอนะครับ ให้เราเลือกเป็นวิดีโอนะครับผม กดเลยนะครับ เสร็จแล้วกล้องก็จะติดนะฮะ สมมุติผมถ่ายตัวผมเองนะครับ ตอนนี้เราจะยังไม่เห็นลายน้ำเนาะ พอเราถ่ายเสร็จเนี่ยเราจะเห็นลายน้ำนะครับ ผมจะลองเริ่มบันทึกภาพนะครับ เราจะเห็นลายน้ำอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผมจะลบลายน้ำยังไง อ่า ผมถ่ายให้กว้างขึ้นอีกนิดนึง ลายน้ำจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน พอเราถ่ายเสร็จแล้วนะครับ พอเรากดหยุด เขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือถ่ายมาอีกครั้ง หรือว่ากดว่าใช้ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็กดใช้เลยนะครับ กดใช้นะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกไปที่ขวาบนนะครับ ที่เป็นรูปเหมือนกับเป็นลูกศร เป็นรูปกล่องนะครับ แล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นนะครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า ก็จะมาถึงส่วนที่เรียกว่า export นะครับ ตรงนี้เขาให้เราเลือกความละเอียดได้นะครับ แต่เราไม่ต้องไปเซตอะไรมากนะครับ เราก็กด export เลย ตรงนี้นะครับ เขาก็จะเชิญชวนให้เราสมัคร เป็นสมาชิกรายเดือนหรือว่ารายปีนะครับ ถ้าเราไม่สนใจหรือยังไม่พร้อมนะครับ ก็กดข้ามไปได้นะครับ กดข้ามตรงนี้ นะครับ ตรงนี้มันก็จะทำการประมวลผลวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับ รอสักครู่นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีวิดีโอโผล่มาตรงนี้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะฮะ เขาก็จะถามหาโปรแกรมที่เราต้องการจะเปิดนะครับ สมมุติผมเอา ตัวเล่นวิดีโอมาเปิดเห็นไหมฮะ ว่าจะมีลายน้ำอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ แล้วเราจะลบมันยังไงครับอ่าทีนี้ให้เรากดกลับมานะครับ กด back กลับมาที่หน้าแรกอ่าแล้วไปที่ Play Store อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วค้นหาคำว่า you cut นะครับ you ที่แปลว่าคุณนะฮะ แล้วก็ cut ที่แปลว่าตัดนะครับ you cut พิมพ์คำว่า you cut ไปหรือใช้พูดเอาก็ได้นะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ใช้พูดคำว่า you cut มันก็จะขึ้นแอปที่เป็นรูปกรรไกรอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นรูปกรรไกรและเขียนว่าแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ นะครับ หน้าตาแบบนี้เราก็กดติดตั้งนะครับ อันนี้ของผมในกรณีที่ผมติดตั้งไว้แล้ว ผมจะกดเปิดนะครับ อ่าพอผมกดเปิดปุ๊บ มันก็จะทำหน้าที่เปิด หน้าตาแอปก็จะเป็นอย่างนี้สำหรับบางบางคนนะครับที่เปิดมาครั้งแรก เขาก็จะมีให้เรา สมัคร เป็นสมาชิกคล้ายๆกับ KineMaster นะครับ เราก็สามารถจะกดข้ามไปก่อนได้นะครับ จากนั้นมาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กดไปเลยครับ เครื่องหมายบวกปึ้ง เขาก็จะถามว่าจะสร้างโปรเจกต์ใหม่หรือว่าจะเอาร่างล่าสุด กดไปที่โปรเจกต์ใหม่เลยนะครับ เขาก็จะมีวิดีโอซึ่งอยู่ในเครื่องเราอยู่แล้ว จากวิดีโอที่เมื่อกี้เราบันทึกไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ KineMaster เห็นไหมครับที่มีลายน้ำเนาะ เราก็คลิกมาเลยครับ เราก็กดเลือกนะครับ จากนั้นก็กด ลูกศรนะครับ ไปทางด้านขวานะครับ แล้วไปที่ไหนต่อ สิ่งที่เราต้องการก็คือต้องการจะตัด ตัวโลโก้ตรงนี้ออกนะครับ ตัดข้างบนข้างล่าง เอ่อ ไม่ใช่กรรไกรตรงนี้นะครับ กรรไกรตรงนี้เป็นการตัด ตัดต่อนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการจะตัด ขนาดหรือย่อนะครับ ก็ให้เลื่อนมาทางด้านนี้นะครับ เลื่อนมาด้านขวาสุด ใช้นิ้วสไลด์ลูดๆนะครับ ตัวไอคอนนะครับที่ติดกับเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับ จะมีคำว่า crop อยู่นะครับ ไปที่คำว่า crop คลิกไปเลยนะครับ คลิกไปเลย พอคลิกไปเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้นิ้วของเรานะครับลูดลงมาได้ เห็นสีส้มๆไหมครับ นี่คือพื้นที่ที่เรา ต้องการนะครับ เราต้องการแค่นี้ สำหรับด้านบนนะครับ แล้วเราก็มาที่ด้านล่างนะครับ เอานิ้วของเรานะครับ ลูดขึ้นไปจากด้านล่างขึ้นไป เหลือแค่นี้ นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อครับ เรากดเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นเครื่องหมายถูกสีส้มๆเล็กๆนี้นะครับ คลิกลงไปเลยครับ คลิก อ่า เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกด้านบนนี้นะครับ เขาก็จะถามว่าเราต้องการบันทึกที่ความละเอียดเท่าไหร่นะครับ เราก็กดบันทึกได้เลยครับ จะเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้นะครับ เขาก็จะมีการโฆษณานู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าเราไม่สนใจเราก็กดข้ามไปก็ได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ ปิดโฆษณานะครับ เขาก็ทำการประมวลผล ซึ่งตอนนี้วิดีโอของเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็เก็บเอาไว้ในเครื่องเราแล้ว เราลองไปดูกันนะครับผลงาน เห็นไหมครับ ตอนนี้จะไม่มีลายน้ำแล้วหายไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับกับวิธีการเอาลายน้ำออก นะครับ ง่ายๆนะครับ พี่ๆสวทุกคนผมเชื่อว่าทำได้นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเราใช้ KineMaster บ่อย ใช้ในการทำรีวิว ทำยูทูบเบอร์นะครับ ขายของก็ตาม ผมแนะนำว่าให้ซื้อนะครับ สนับสนุนผู้พัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้ แต่ถ้าเราเพิ่งจะเริ่มทดลองใช้นะครับ แล้วเรารู้สึกว่ามันรบกวน ภาพของเราก็ให้ใช้วิธีนี้ไปพลางๆก่อน นะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งเราพร้อมก็อย่าลืมสนับสนุนเขานะครับ โอเคครับ ทวนกันอีกทีนะฮะ ดาวน์โหลดแอป สอง ตัวที่ชื่อว่า KineMaster นะครับ กับ YouCut นะครับ ขั้นตอนก็คือถ่ายถ่ายด้วย KineMaster นะครับ แล้วมาตัด crop ด้วย YouCut นะครับ เท่านี้เองนะครับ พี่ๆก็จะได้คลิปที่สมบูรณ์แบบแล้วไม่มีลายน้ำ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วติดตามพวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ